แต่ถ้าวันนี้ คุณอยากจะทำธุรกิจอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อยากจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ จงเปลี่ยนตัวเอง มาเป็นผู้สร้าง ไม่ต้องรอคอยอีกแล้ว ไม่ต้องเป็นผู้รอคอยโชคชะตาชีวิต ให้สร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น สร้างสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น จงเปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะสร้างอะไรก็ได้ คุณเกิดมาเป็นผู้สร้าง คุณคือ creator คุณคือผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้น อย่าเป็นผู้รอคอยโชคชะตา เพราะคุณเป็นผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ จงเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้สร้าง วันนี้ ไม่ต้องรอคอยอะไรอีกแล้ว ไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรอีกแล้วให้กับชีวิตไม่ต้องมีข้อจำกัดอะไรอีกแล้วให้กับชีวิตอยากทำอะไรทำเลยอยากสร้างอะไรสร้างเลย ไม่ต้องรอคอยอีกแล้ว ยิ่งรอคอยยิ่งไม่เกิด แล้วถ้าคุณ เข้าใจคีย์นี้ คุณ จะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแน่นอน